สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกิจกรรมแข่งขันต่อภาพกันเหมือนเดิมเลยนะ อา ทุกๆท้ายเดือนเราก็ต้องมาเสี่ยงโชคกันนะทุกคน เสียงผมเนี่ยอาจจะเบาๆ หรือว่าดูง่วงๆเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน เวลาตอนนี้ก็คือตีสองสี่สิบนะ เออ ก็คือผมเพิ่งทำคลิปวางแผนตัวละครเสร็จนะทุกคน แล้วก็เพิ่งลงทำภาพปก เออ กว่าจะเสร็จเนี่ยก็คือเพิ่งลงนะทุกคน วันนี้ก็วันที่หนึ่งเดือนมีนาแล้วนะ อ่า ก็มาเล่นกันวันสุดท้ายแล้ว เกือบลืมนะทุกคน เริ่มกันที่การ์ดสุ่มก่อนนะ อ่า เราก็สุ่มกันก่อนนะ คือทุกคนดูสิ ผมโคตรเกลือ ผมได้แต่เนี่ยเลขเก้าเยอะมาก เลขสองกับเลขสามไม่มีเลย ตอนแรกเลขหนึ่งน้อยสุด ตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้ว อ้าว พูดปุ๊บมาปั๊บ ขออีกสักอันได้เปล่าล่ะ เออเนี่ย อีกสักอันได้เปล่าตรงเนี้ย แน่ะ โอ้โฮ อันสุดท้ายอีกแล้ว เป็นอะไรกับอันสุดท้าย มานี้หน่อยเนี่ย อันเนี้ย ๆ ๆ ได้เปล่าล่ะ อุ๊ย อีกแล้ว เออ ผมว่าโปรแกรมสุ่มมันต้องแบบเป็นไอเดียแหละ เพราะว่าผมอะมีการ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ คือผมแชร์กับเพื่อนในเกมอยู่นะ แล้วเพื่อนในเกมอะชอบมีรูปภาพเหมือนกับผม เออ แบบขาดอันเดียวกัน อะไรเงี้ย เนี่ย ขาดนิดหนึ่งเนี่ย อะ เล่นสองเกมจะได้ไหมอะ อะ ลองดู ๆ ขาดอีกนิดเดียวเองทุกคน นิดเดียวอะ นิดเดียวอะ สองหมัด ไปครับผม ไม่ได้เลย เกลือจุง เออ อันนี้ผมก็ดองไว้กิจกรรมต้นเดือนนะ ก็คือวันนี้แหละ แต่ตอนเช้าผมก็เดี๋ยวไปนอนก่อน อา อันนี้ผมก็ไปครับผม ภาพแรกจะมาหรือเปล่า ตั๋วดำ ตั๋วดำ อืม เกลือไปดิ อ่ะ ภาพที่สองนะ ตั๋วดำ ไม่มา โอ้ เกลือเหมือนเดิมเลยนะ อันที่สามแล้วนะ โอ้โฮ สกิลเหมือนจะดี สี สีก็เกลือ เกลือไปเลย เกลือไปเลย เอาเกลือมาได้เลย อันนี้ก็ดี โอ้โฮ เลขสวยเนี่ย หนึ่งสองสองสอง โอเคครับผม ไปเรื่อยๆนะ รอซีซั่นสามค่อยสุ่มนะ ไอ้ตัวเหลืองเนี่ย เออ ก็หวังว่าจะมีซีซั่นสามมาเยอะนะ ว่าพอซีซั่นสามมาเนี่ย เขาต้องทำตัว ยู อาร์ เข้ามาเนาะ ซึ่งการจะทำตัว ยู อาร์ เนี่ย มันต้องมีตัวร่างแรกก่อน เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็น่าจะเอาตัวกิ๊กก๊อกอะไรมาเนาะ เป็นระดับ เอส อาร์ เอ็น อาร์ อะไรเงี้ย ใส่ตู้เข้ามา แต่จริงซีซั่นสามมันไม่น่ามีร่างปกติอะ มันน่าจะแบบไป ยู อาร์ บวกแล้วเป็น renovate เลย คือไม่มีร่างแรก โอ้ ได้ตั๋วแดงก็ถือว่าโอเค เออ ก็คือ renovate ไม่มีร่างแรกนะ เป็น ยู อาร์ บวกที่ต้องใช้ร่างนั้นเท่านั้น เฮ้ย เฮ้ย หลุดทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวล็อกอินใหม่นะ โอเค กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหลุดนะทุกคน มา สุ่มกันต่อ ผมจำไม่ได้แล้วว่าภาพที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเองนะทุกคน ก็คือตีสี่อะกะรีกิจกรรมอะเนาะ ซึ่งเซิร์ฟใหม่ก็จะเปิดแล้วด้วยนะ ใครที่จะเล่นก็คงจะยังไม่นอนกันใช่ไหม อุ๊ย อันสุดท้ายแล้วอะ โอ้โฮ ไม่ได้ตัวดำเลย ผมไม่ได้ตัวดำเลยอะทุกคน ผมได้ตัวแดงมาหนึ่ง ตัวเหลืองมาหนึ่ง ตัวดำไม่มา ตั๋วดำไม่มาเลย ทำอันนี้กันดีกว่านะ โอเค อันแรก อะ อาจจะได้ตั๋วดำจากอันนี้ก็ได้ โอ้ ตั๋วเหลืองครับผม ตั๋วเหลืองมา สอง แล้วนะ แต่ตั๋วดำอะ โอ้ ได้หีบอันนี้มาแล้วด้วย แต่อยากได้ตั๋วดำอะ ได้เปล่า ตั๋วดำ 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 นี่แล้วนะ ตั๋วดำอะ ตั๋วดำอะได้เปล่า อืม สกิลฮีโร่มาเยอะจุง แต่ผมทีมปีศาจอะสิ โอ้ มาอีกแล้วฮีโร่ พูดปุ๊บอะ ตั๋วดำมาเปล่า ตั๋วแดง ตั๋วเหลือง ตั๋วทอง Everything Jingle Bell มาสักชิ้นเถอะ ขอร้อง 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 กดตรงนี้ไม่ได้นะ โอเค อืม สกิลปีศาจ แต่ผมอยากได้ตั๋วดำอะ แน่ะ สักชิ้นได้เปล่าล่ะ กดรัว ๆ เลย อ้าว กดตรงนี้ไม่ได้ต้องมากด โอ้ ตั๋วเหลือง สาม ใบแล้วนะ เฮ้ย ไม่ได้เลย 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 อื้อฮือ ไข่อันหนึ่งเองทุกคนเนี่ย แต่ว่ามันขาด สอง อัน ถ้าจะซื้อเนี่ยก็เปลืองเพชรอะ มันไม่คุ้ม เออ เนาะ ก็เสียดาย เสียดายจุงเบย มีน้อยด้วยสิอันนี้ <chuckles> เสียดุย เสียดาย จริง ๆ อาวุธน่าจะมีน้อยนะ แต่ผมไม่ค่อยตีบวกไง ผมไปใช้ เวลาทำ Quest ก็ใช้อันนั้นเล่น ๆ อะ เปลี่ยนหน่อยแล้วกัน ไหน ๆ ก็ได้มาเนาะ รูปร่าง ใช้กันหน่อย เฮ้ย ซอมบี้แมวจริงเท่เหมือนกันเนี่ย แก๊งขวานซิ่ง ใครได้ดูคลิปที่ผมทำไหม ใส่ภาพยนตร์เรื่องอะไรนะ คนเล็กหมัดเทวดาไปอะ โอ้โฮ ใส่ไปเต็มเลย ชอบเรื่องนั้นน่ะมันฮาดี แก๊งขวานซิ่งครับผม โพรไฟล์ที่เข้านี่ก็กรอบนี่จะต้องเป็นแบบไหนดี ไม่มีนะ ไม่มีกรอบที่เข้านะ อุ๊ย นี้เข้าอยู่ นี้เข้าอยู่ แก๊งขวานซิ่ง อันเนี้ยล่ะ นี้เหรอ จุดพลุเรียกแก๊งขวานซิ่งไหม เออ เหมือนในหนัง ก็จะเป็นอันนี้ดี ในนี้ดีกว่ามันดูแบบมี มีของคมไง มีคม อะไรเงี้ย ก็นี่ไงก็ของมีคมเหมือนกัน ตานี่ก็ต้องเป็นเนี้ย เออ ขวานซิ่ง ขวานซิ่ง อุ๊ย อันนี้สวยอะ อยากได้ เฮ้ย หิมะก็อยากได้ ไม่มีนะ กรอบอะ กรอบแล้วนี่ หาจากไหนเนี่ย กิจกรรมเหรอ ได้อะ จำลองฝึกพิเศษ เล่น ๆ ไปก่อนไง ตามนี้แล้วกัน นะ แก๊งขวานซิ่ง ได้อยู่ทุกคน อ่า ผมก็มาเล่นให้ดูนะ ก็คือเกลือไม่ได้ของ ไม่ได้ตั๋วดำนะ ซึ่งหลาย ๆ คนก็ไม่ได้แหละ ก็โชคดีได้ตั๋วแดงมาบ้างนะ ตั๋วเหลืองก็ สาม ใบเลย อันนี้มาไม่รู้กี่ชิ้น สองสาม ชิ้นมั้ง ไม่ก็ชิ้นเดียว อันนี้ น น่าจะ หนึ่ง นะทุกคน แล้ววันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่เกลือ วางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะ แต่ถ้าอะไร ๆ ไม่เป็นใจเนี่ย ก็ถือว่าซวยแทนผมแล้วกัน และถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน